สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Wealth วางแผนการเงินกับอาจารย์ยีนครับ รายการที่จะแบ่งปันความรู้ทางการเงิน เพื่อก้าวไปสู่ความมั่งคั่งในชีวิตครับ แนะนำวิทยากรครับ Gene Panupong แต่งอักษร ชื่อเล่นชื่อยีนครับ และในครั้งนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ที่เรามาเจอกันก็ในหลักสูตร IC Plain นะครับ จะมีเนื้อหาทั้งหมดนะครับ 3 หมวดใน 3 หมวดเนี่ยมี 22 บทนะครับ ดังนั้นเนื้อหา EP ที่1นะครับเป็นภาพรวมและก็ลงรายละเอียดแต่ละบทครับ รวมทั้งหมด 23 EP ด้วยกัน EP ที่ 2 นี้นะครับเป็นความรู้หมวดที่1นะครับ ความรู้พื้นฐาน ในบทที่1ครับเป็นเรื่องของปัจจัยแวดล้อมการลงทุนและตลาดการเงินครับ มาเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ หมวดที่ 1 บทที่ 1 ปัจจัยแวดล้อมการลงทุนและตลาดการเงินครับ ออก 3 ข้อ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจอย่างง่าย ฝั่งซ้ายนะครับก็1นะครับเป็นภาคธุรกิจและฝั่งขวานะครับ 2 เป็นภาคครัวเรือน เช่น เราจะทำธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งนะครับ สมมุติเป็นธุรกิจปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ การทำปั๊มน้ำมันสักหนึ่งสาขานะครับ ก็อาจจะใช้เงินลงทุนประมาณ สมมุตินะครับ 40 ล้านบาท ดังนั้นเราต้องระดมครับ ระดมเขาเรียกว่าปัจจัยการผลิตทั้ง 4 อย่างนะครับ คือที่ดิน แรงงาน ทุน และผู้ประกอบการนะครับ ระดมปัจจัยจากพวกนี้จากภาคครัวเรือนนะครับ ระดมไปสู่ภาคธุรกิจนะครับ เพื่อตั้งกิจการปั๊มน้ำมันขึ้นมานะครับ และกรณีนะครับ ระบบการเงินไม่มีประสิทธิภาพ เงินทุนไม่เพียงพอนะครับ เช่น ในระบบเศรษฐกิจนะครับ ต้องการเงิน 100 ล้านบาท แต่นะครับ มีเงินในระบบเศรษฐกิจเพียงแค่ 50 ล้านบาทครับ เมื่อความต้องการนะครับ มีมากกว่าเงินที่มีในระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นหากเราต้องการนำเงิน 40 ล้านบาทเนี่ยเพื่อไปทำปั๊มน้ำมันปตท.หรือเพื่อขยายกิจการ เราก็ต้องเสนออัตราดอกเบี้ยสูงๆ เพื่อที่จะได้เงินเหล่านี้มาใช้ในการทำธุรกิจหรือขยายกิจการนะครับ เมื่อเสนออัตราดอกเบี้ยสูงๆครับทำให้ต้นทุนของเงินทุนสูงขึ้น และหากกิจการครับต้องการกำไรเท่าเดิม ดังนั้น กิจการก็ต้องเพิ่มราคาครับอย่างเช่นถ้าเป็นปั๊มน้ำมันก็เพิ่มราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น เพื่อให้ยังได้กำไรเท่าเดิมนะครับพอเพิ่มราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นครับมันก็ส่งผลให้ ค่าครองชีพต่างๆของประชาชนเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับเพราะว่าสินค้าแพงขึ้นพอราคาน้ำมันสูงขึ้นครับปริมาณความต้องการที่จะมาเติมน้ำมันก็ลดลงนะครับ พอปริมาณต้องการสินค้าลดลงเนี่ยก็จะส่งผลให้ปริมาณการผลิตก็ลดลงเช่นกัน สุดท้ายครับปั๊มน้ำมันก็อาจจะต้อง ลดพนักงานหรือเลิกกิจการไปนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ระบบการเงินนะครับมีบทบาทมีความสำคัญยังไงทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน 1. เป็นการส่งเสริมการออม saving function นะครับก็ทำให้คนเนี่ยมาออมเงินกันเพิ่มขึ้น 2. สนับสนุนการระดมเงินทุนและสร้างสภาพคล่องครับ liquidity function นะครับ 3. รักษาความมั่งคั่งของเงินออม wealth function เงินออมเหล่านี้เนี่ยก็มีผลตอบแทนที่มากกว่าเงินเฟ้อนะครับก็จะรักษาความมั่งคั่งไว้ 4. บริการด้านชำระราคาครับเป็น payment function เช่นค่าน้ำค่าไฟ เราสามารถไปชำระได้นะครับใน Mobile Banking ต่างๆนะครับ ปัจจุบันสะดวกมาก 5. การประเมินเครดิตครับ Credit Function กรณีเราไปกู้สินเชื่อจากธนาคารครับ ถ้าเรามีเครดิตดีๆ เราก็มีโอกาสได้ เงินกู้ และนะครับอัตราดอกเบี้ยที่เราได้รับเนี่ยถ้าเราเครดิตดีๆนะครับ เราก็มีอัตราดอกเบี้ยต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ เพราะเราความเสี่ยงน้อยกว่า 6. ช่องทางในการบริหารความเสี่ยงครับ Risk Function เช่นธุรกิจนำเข้าส่งออกนะครับ จะมีการซื้อ FX Forward จากธนาคารพาณิชย์เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนครับ 7. เครื่องมือในการบริหารเศรษฐกิจของรัฐครับ Policy Function อย่างช่วงเศรษฐกิจ ชะลอตัวลงนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ แบงก์ชาติก็จะ ลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ นี่คือ 7 บทบาทที่สำคัญของระบบการเงิน การเคลื่อนย้ายเงินทุนมี 3 แบบนะครับ 1 คือการเคลื่อนย้ายเงินทุนโดยตรงนะครับ อย่างเช่นเมื่อสักครู่เราทำกิจการปั๊ม น้ำมัน ปตท.นะครับ ต้องใช้ เงินทุน 40 ล้านบาท การเคลื่อนย้ายเงินทุนโดยตรงเนี่ย เราก็ดูว่ากิจการปั๊มน้ำมันของเราครับ เราจะไประดมเงิน มาจากใครจากแหล่งไหนนะครับ เราก็จะระดมเงินมาจากผู้ที่มีเงินออมนะครับ เราเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับ ยังไม่มีประสบการณ์มา เราไปกู้ธนาคารนะครับ ก็อาจจะกู้ยังไม่ได้นะครับ ดังนั้นทางเลือกก็อาจจะไประดมเงินจากคนที่ใกล้ชิดของเรานะครับ ที่มีขอบเขตจำกัด อย่างเช่นญาติพ่อแม่ของเรานะครับ ระดมเงินมา 40 ล้านนะครับ ก็เอาไปขยายกิจการ ดังนั้นการระดมเงินทุนครับ ถ้าหาหุ้นส่วนออกมาก็เป็นการออก หุ้นออกใหม่ แต่ถ้าเป็นกรณีกู้ยืมครับ ก็จะมีสัญญากู้ยืมกัน ซึ่งเราก็ต้องจ่าย ดอกเบี้ย จะเห็นว่าการเคลื่อนย้ายเงินทุนโดยตรงครับ ก็จะเป็นกิจการปั๊มน้ำมันของเรานะครับ ไปนำเงินทุน ระดมเงินทุนจากผู้มีเงินออมโด และถ้าเป็นสัญญากู้ยืมเงินนะครับ เราก็จ่ายดอกเบี้ย ให้กับผู้มีเงินออม และในตัวอย่างนะครับ ปีแรกนะครับ สมมุติเรานำเงินมาลงทุนสัก 40 ล้านบาท สมมุติรายได้ 100 ล้านบาทนะครับ ค่าใช้จ่าย 90 ล้านบาท จะมีกำไร เหลือ 10 ล้าน บาท เมื่อเราทำกิจการเรามีกำไรแล้วครับ อนาคตเนี่ยถ้าเราไปเจอ ปั๊ม อยากจะทำเพิ่มสาขาที่ 2 ครับ ก็ใช้เงิน ลงทุน 40 ล้านบาทเช่นกัน เราจะหาเงินจากไหนดีครับ ทางเลือกหนึ่งนะครับ เราก็สามารถ ไปเจอตัวกลางครับ ตัวกลางทางการเงินตัวอย่างเช่น ธนาคารพาณิชย์นะครับ แบงค์นะครับ ธนาคารพาณิชย์ก็เป็นตัวกลางทางการเงินอย่างหนึ่งนะครับ ธนาคารเนี่ยจะทำหน้าที่ระดมเงินฝากนะครับ ระดมเงินฝาก จากประชาชนผู้มีเงินออม แล้วก็จะมีเอกสารนะครับ เป็นสมุดเงินฝากนะครับ ดังนั้นพอระดมเงินฝากมาธนาคารก็จ่ายดอกเบี้ย ให้ผู้มีเงินออม ผู้มีเงินออม ถ้าเป็นเงินฝากออมทรัพย์ครับ อัตราดอกเบี้ยก็ประมาณ 0.5% ต่อปี ธนาคารรวบรวมเงินมาแล้วครับ ก็ไปปล่อยสินเชื่อให้กับกิจการนะครับ เมื่อปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้ไปแล้วครับ กิจการก็ต้องจ่าย ดอกเบี้ย ให้กับธนาคารนะครับ สมมุติ เงินลงทุนปั๊มน้ำมันสาขา2นะครับ ก็ 40 ล้านบาท เดิมเรามีกำไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ สะสมจากปีที่แล้ว 10 ล้านบาท เราก็อาจจะเลือกที่จะกู้ 30 ล้านบาท เงินกู้ 30 ล้านบาทนะครับ สมมุติธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ย 7% ต่อปี แสดงว่าสิ่งที่ธนาคารได้รับครับคือส่วน ต่าง ดอกเบี้ย 6.5% การเคลื่อนย้ายเงินทุนโดยอ้อมผ่านตัวกลางทางการเงินนะครับ ในตัวอย่างก็จะมีธนาคารเป็นตัวกลางทางการเงิน นอกจากนี้ตัวกลางทางการเงินเช่นบริษัทเงินทุน จะเห็นว่ากิจการไม่ได้กู้เงินจากผู้มีเงินออมโดยตรงครับ แต่กิจการกู้จากธนาคาร ธนาคารไประดมเงินฝากจากผู้มีเงินออมอีกทีหนึ่ง 3. การเคลื่อนย้ายเงินทุนในตลาดการเงิน โดยมีกิจการวาณิชธนกิจช่วยอำนวยความสะดวกครับ กรณีสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ฐานะการเงินมั่นคง เช่น บริษัทปตท.เลยครับ มี ทรัพย์สินเนี่ยมากกว่าแสนล้านนะครับ ดังนั้นทางเลือกหนึ่งนะครับของปตท.ก็อาจจะเป็นการ ระดมเงินครับ ระดมเงินนะครับในตลาดการเงินนะครับ เป็นการเคลื่อนย้ายเงินทุนในตลาดการเงิน ซึ่งในตลาดนี้ครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคือกิจการ วาณิชธนกิจนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ อำนวยความสะดวกในเรื่องของการขออนุญาต การยื่นแบบแสดงรายการ filing นะครับ ในการระดมทุนครั้งนั้น ถ้าเป็นการระดมเงินทุน ระดมทุนนะครับ ก็จะเป็นการออกหุ้นสามัญออกใหม่ แต่ถ้าเป็นการกู้ยืมครับ เขาจะเรียกว่าหุ้นกู้ เช่นสมมุติครั้งนี้นะครับ ปตท.ออกหุ้นกู้นะครับ มูลค่าที่ตราไว้นะครับ 1,000 บาท ระยะเวลา 3 ปีนะครับ ดอกเบี้ยสมมุติ 4% แสดงว่านะครับปตท.ก็ต้องไปปรึกษากิจการวาณิชธนกิจนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกนะครับ สมมุติครั้งนี้เป็นการออกหุ้นกู้ ดังนั้นเพื่อออกขายหุ้นกู้ครับ ผู้มีเงินออมก็จะมาซื้อหุ้นกู้นะครับ กิจการปตท.เนี่ยก็ได้เงินไปนะครับ สมมุติครั้งนี้ระดมเงินทุน 10,000 ล้านบาท ปตท.นะครับระดมเงินมา1ล้านบาทแล้วนะครับเมื่อครบระยะเวลาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับเวลาจ่ายดอกเบี้ยก็ จ่ายนะครับกลับคืนไปยังผู้มีเงินออมนะครับดังนั้นถ้าต้นทุนดอกเบี้ยของปตท.คือ 4% ครับ แสดงว่าปตท.ก็มีประโยชน์ก็คือได้ต้นทุนจ่ายดอกเบี้ยต่ำลงต่ำกว่าการไปกู้ยืมจากธนาคาร ในขณะที่ผู้มีเงินออมครับนำเงิน 1,000 มาซื้อหุ้นกู้ของปตท.ก็ได้ผลตอบแทนคืออัตราดอกเบี้ยรับก็เพิ่มขึ้นเป็น 4% แสดงว่าเราก็จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นจากการมีความรู้ทางการเงินนะครับนี่คือการเคลื่อนย้ายเงินทุนแบบที่ 3 โครงสร้างของตลาดการเงิน ตลาดการเงินภาษาอังกฤษคือ financial market แบ่งเป็น 3 ตลาด 1 คือตลาดตราสารพื้นฐาน 2 ตลาดตราสารอนุพันธ์ และ 3 ตลาด การเงินระหว่างประเทศครับ ตลาดการเงินระหว่างประเทศเป็นกรณีที่เราไปซื้อ หลักทรัพย์นะครับ ที่อยู่ต่างประเทศ 2. ตลาดตราสารอนุพันธ์นะครับ ก็มีตลาดที่เป็นทางการกับไม่เป็นทางการ ทางการก็เช่นตลาด TFEX นะครับ TFEX เป็นตลาด ตราสารอนุพันธ์ หรือถ้าไม่เป็นทางการก็เช่นไปซื้อ FX Forward จากธนาคารพาณิชย์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนครับ มาดูสิ่งที่เน้นครับคือตลาดตราสารพื้นฐาน จะแบ่งเป็น ตลาดเงิน กับตลาดทุน เกณฑ์ในการแบ่งคืออายุครับ ถ้าตลาดเงินเนี่ย อายุ น้อยกว่า 1 ปี แต่ถ้าตลาดทุนครับ อายุ มากกว่า 1 ปี ตัวอย่างของตลาดเงินเช่น ตั๋ว เงิน คลังนะครับ ที่ออกโดยกระทรวงการคลัง และก็ ตั๋ว แลก เงิน สำหรับตลาดทุนครับ ที่อายุตราสารคงเหลือเนี่ยเกินกว่า 1 ปีนะครับ ก็เช่น พันธบัตร หุ้นกู้ หุ้น สามัญนะครับ นี่คือตัวอย่างของตลาดทุน ตลาดทุนนะครับ ก็แบ่งเป็นตลาดแรกและตลาดรองนะฮะ ตลาดแรกก็ ออกหุ้นนะครับ หรือออกหุ้นกู้มา ในการระดมเงินทุนครั้งแรกนะครับ ตลาดแรกเนี่ย ก็จะเป็นระหว่างฝั่งซ้ายคือกิจการ และฝั่งขวาคือ นักลงทุน ตลาดแรกนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อ ระดมเงินทุน ระดม เงินมาใช้ในการขยายกิจการนะครับ ตลาดรองนะครับ เป็นตลาดขายของมือสองนะครับ ก็จะเป็นระหว่าง นักลงทุน กับนักลงทุน วัตถุประสงค์เพื่อสภาพคล่อง เช่นนะครับ ผม มีหุ้นกู้ปตท.อยู่ 1 ล้านบาท และปัจจุบันนะครับ ก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินก่อนที่จะครบกำหนด 3 ปีนะครับ ผมก็สามารถเอาหุ้นกู้ปตท.ไปขายในตลาดรองได้นะครับ เพื่อได้เงินสด มาใช้งานก่อน ตลาดแรกนะครับ ตลาดแรกก็จะแบ่งเป็น RO PP และ PO ครับ สำหรับ RO มาจาก Right Offering RO จะขายให้กับ ผู้ ถือ หุ้นเดิม PP มาจาก Private Placement นะครับ ขายให้กับ นักลงทุนรายใหญ่นะครับ เป็นการขายแบบเฉพาะเจาะจง ขายให้กับนักลงทุน รายใหญ่หรือนักลงทุนสถาบัน PO Public Offering ขายให้กับประชาชน ทั่วไป ถ้า PO ครั้งแรกนะ PO ครั้งแรก เรียกว่า IPO ด้านล่างนะครับ ตลาดรองเนี่ยแบ่งเป็นทางการ กับไม่เป็นทางการ ถ้าตลาดรองที่เป็นทางการครับ ในตลาดของ ตราสาร ทุน จะมีเซ็ต และ MAI ครับ เซ็ต มาจากภาษาไทยเต็มๆก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย MAI ภาษาไทยเต็มๆคือตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ ต้องจำข้อมูลพวกนี้เพื่อใช้ในการสอบด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตลาด ตราสาร หนี้ จะชื่อตลาดว่า TBX มาจาก Thailand Bond Exchange ครับ สำหรับตลาดที่ไม่เป็นทางการครับ จะเรียกว่า OTC มาจาก Over the Counter นะครับ ตลาด รองที่ไม่เป็นทางการเนี่ยก็ จะมีไม่มีความสะดวกน้อยกว่านะครับอย่างเช่นถ้าผมมีหุ้นกู้ปตท.อยู่1ล้านก็มันถามว่า A สนใจซื้อไหมนะครับถ้า A ไม่ซื้อก็ถาม B นะครับถ้า B ไม่ซื้อก็ถาม C อีกดังนั้นก็มันไม่สะดวกนะครับในการที่จะมาหาว่าถ้าเราจะขายของ จะมีใครมารับซื้อต่อจากเรานะครับ จบเนื้อหาใน EP ที่ 2 แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข้อมูลการเตรียมสอบ IC Plain นะสนใจข้อมูลการเงินการลงทุนนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Smart Wealth วางแผนการเงินกับอาจารย์ยีนนะครับนอกจากนี้ก็ถ้าเห็นว่า EP นี้ดีนะครับในการเตรียมตัวสอบ IC Plain นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามข้อมูลการเตรียมสอบ IC Plain นะครับที่ YouTube นะครับ Gene Panupong และพบกันใน EP ถัดไปนะครับกับผม Gene Panupong ขอบคุณครับ